เหลวไหลกันจริงๆเลย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมยังมาไม่ครบ แล้วจะสอนได้ไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ย ตียกห้องเลยดีไหมเนี่ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มาแล้วเหรอ รู้ไหมว่าเพื่อนเกือบโดนทำโทษเพราะพวกเธอเนี่ย
ขอโทษจริงๆค่ะคุณครู พวกหนูมีความจำเป็นจริงๆค่ะ
ไม่ต้องมาอ้าง ทุกคนก็มีความจำเป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่พวกเขาก็ไม่มาสายไง
ค่ะคุณครู
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวมาร้องเพลงตามครูนะ ค่ะคุณครู
ครับ
สิบนิ้วพนม แล้วกลมลงกราบ
พี่ฝนเที่ยงนี้กินอะไรดีคะ
เออพี่ยังไม่หิวอ่ะน้องดาว
ไม่หิวได้ไง นี่มันจะเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ พี่ฝนยังไม่หิวอีกเหรอ
ใช่ฝน เธอมีตังค์กินข้าวหรือเปล่าเนี่ย ถามตรงๆเลย
มีไม่มีแล้วเป็นหนักส่วนไหนของนายกีตาร์ พี่ฟ้า
แหมฟ้าเราแค่ล้อเล่นนะ
ถึงเราจะจนแต่เราก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก
พี่ฟ้า เรื่องนี้ไม่เห็นเกี่ยวกับจนหรือรวยเลย
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องเถียงกัน ฝนไปเร็วเดี๋ยวพ่อไม่ได้กินข้าว พวงมาลัยไหมจ๊ะพวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัยไหมคะ
พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยไหมคะ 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 พวงมาลัยค่ะ ถูกๆเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยไหมคะ พวงมาลัยไหมคะ ถูกๆเลยค่ะ ซื้อพวงมาลัยไหมคะพี่ พวงมาลัยไหมคะ
เพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบ
พวงมาลัยจ้า พวงมาลัย เฮ้ยฝนวันนี้ขายได้เยอะเลย ใช่ใช่ใช่พ่อก็มีเงินค่าหมอแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จแล้วรีบไปโรงเรียนกันเถอะ ไม่เอา เดี๋ยวเอาข้าวไปให้พ่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะสายแล้วนะ ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวพ่อไม่มีข้าวกิน ก็ได้ก็ได้ อืมวันนี้ไข่พะโล้อร่อยมากเลย อืมใช่ใช่ อร่อยเฮ้ยฝนนู่นนู่นนู่นขายพวงมาลัย
หืม อีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าไม่ลงโทษไม่เข็ดไม่จำเลยใช่ไหม มีใครรู้บ้างว่าสองคนนี้หายไปไหน
ไม่ทราบค่ะคุณครู ตอนกลางวันเห็นออกไปข้างนอกค่ะคุณครู
นี่ถึงขนาดหนีเรียนเลยเหรอเนี่ย
ขอโทษค่ะ
หืม ถ้าไม่ทำโทษ เธอคงไม่จำใช่ไหม
ขอโทษนะคะคุณครู หนูผิดอะไรคะ
เธอหนีเรียนแบบนี้ยังไม่ผิดอีกเหรอ
แต่มันตอนพักเที่ยงนะคะคุณครู
พักเที่ยงเธอก็ไม่มีสิทธิ์ออกนอกโรงเรียน ถ้าไม่ได้รับอนุญาต
ขอโทษค่ะคุณครู
ออกมานี่ทั้งคู่เลย
ค่ะคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
เอาล่ะ ออกมาข้างนอก ครูจะตรวจเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
ค่ะ
คุณครู ออกมาออกมาเร็วๆ เรียงมาเลยเรียงแถวมา ไป
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคกระโปรงยาวดีไป
ค่ะคุณครู
ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ทำไมถุงเท้าขาด
คู่นี้หนูใส่มานานแล้วค่ะคุณครู มันเลยเปื่อย
แล้วทำไมไม่ซื้อใหม่
หนูไม่มีตังค่ะคุณครู
ฟ้าถอดถุงเท้าออกมาให้ครู
อะไรนะคะคุณครู
เอาถุงเท้าออกมา ถอดออกมา
ค่ะคุณครู คุณครูจะเอาไปทำไมคะ มันขาดแล้วนะคะ
เอามาเถอะน่า อ่ะ ไหนลองดูสิ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เห็นไหมแค่นี้ก็เหมือนได้คู่ใหม่แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณครู ฟ้าฟ้าไปเร็ว
จะไปไหนกันหรอ นี่ก็ใกล้จะเข้าเรียนเข้าบ่ายแล้วนะ
หนูมีธุระ อ๋อ หนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำค่ะคุณครู
คุณครูค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
ฟ้ากับฝนหนีเรียนครับคุณครู
ฮะ หนีเรียนอีกแล้วเหรอ ฟ้ากับฝน แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
พันเกี่ยวที่
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ครูจะหักคะแนนจิตพิสัยเธอ และจะตีเธอคนละยี่สิบที
ค่ะคุณครู
ออกมาข้างนอกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
กีตาร์ไปปิดประตูเร็ว เดี๋ยวสร้อยฟ้ากับสร้อยฝนจะหนีเรียนอีก
ครับคุณครู
น้องดาวเอากุญแจไปล็อกไว้เร็ว
ค่ะคุณครู เรียบร้อยแล้วค่ะคุณครู
ดีมาก ดูซิว่าคราวนี้จะหนีเรียนได้อีกไหม
เฮ้ยฟ้าคุณครูเขาปิดประตูโรงเรียนแล้วว่าทำไงดี ไม่ต้องกลัวหรอก ทางออกมีตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวเราไปหาทางอื่นก็ได้ มาเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวครูมาเห็น
คุณครูคะพี่ฟ้าพี่ฝนจะหนีเรียนอีกแล้วค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าหนีนะ
ฟ้าเร็วคุณครูจะมาแล้ว ฝนรอด้วยฝนรอด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณครูค่ะรอด้วยค่ะ
ค่อยๆนะใจเย็น
พวงมาลัยค่ะขายพวงมาลัยค่ะยี่สิบบาทค่ะถูกๆเลยนะคะ ซื้อพวงมาลัยไหมคะ
นั่นไงคะคุณครู
ฟ้าฝนหยุดนะทำอะไรอะ
ฮะคุณครู
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ บอกมาเดี๋ยวนี้นะทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้
ครูคะ พ่อจ๋าค่อยๆกินนะจ๊ะมันร้อน
จ้ะลูก
พ่อจ๋าคุณครูกับเพื่อนๆมาเยี่ยมพ่อจ้ะ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โถฟ้าฝน นี่เหรอที่ทำให้หนูต้องโดดเรียนทุกพักเที่ยง
ใช่ค่ะคุณครู
พี่ฟ้าพี่ฝนคะคุณพ่อเป็นอะไรเหรอคะ
คุณพ่อทำงานก่อสร้างแล้วตกนั่งร้าน และที่สำคัญบริษัทเขาก็ไม่รับผิดชอบด้วยค่ะ
โห น่าสงสารจังเลยลูก
ครูเข้าใจพวกหนูแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วจ้ะ
พี่ออมทำไมเราต้องมาเก็บขยะแบบนี้ด้วยเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากเก็บหรอกกีตาร์แต่ยายบังคับให้เก็บอะสิ
ลูกหลานบ้านอื่นอ่ะเขาได้ไปเที่ยวห้างกันแต่เราสองคนนี่สิต้องมาเก็บขยะขาย
นั่นน่ะสิรีบๆเก็บเหอะแล้วไปขอตังค์ยายไปเที่ยวห้างกัน
อ้าวออมฝั่งนู้นหมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้วอะยาย ยาย พวกเราอยากไปเที่ยวห้างอะขอตังค์หน่อยสิ
ออม ยายมีแค่ร้อยเดียวเอาไว้กินข้าวเที่ยงกัน
โอ้ยายร้อยหนึ่งเลยเหรอ
เอางี้ยาย เอาตังค์มาแล้วหนูไปซื้อข้าวเที่ยงให้
ออม เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ซื้อไปกินที่บ้าน
เออยาย ขวดมันยังมีอีกตั้งเยอะแน่ เดี๋ยวเราซื้อมากินตรงนี้แล้วก็เก็บขวดต่อ
นะนะนะยายนะ
ก็ได้ก็ได้รีบมานะลูก
ยายฝากไว้ก่อนนะ
ออมเอ้ย หลอกยายอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็รู้รู้ ยายต้องกินข้าวและกินยา ออม หนูทำแบบนี้ได้ไงกับยายอ่ะ ยายต้องคุยขยะกิน
เอ้า ก็หนูบอกแล้วไงว่าขอเงินไปซื้อข้าว
แล้วไหนละข้าว
หนูไปซื้อข้าวกินของหนู ไม่ได้บอกว่าจะซื้อเพื่อยาย
ระวังเธอออมเวรกรรมจะตามสนอง
อย่ามาชี้หน้าหนูนะ หนูไม่ชอบ
ออม กล้าทำกับยายอย่างนี้เหรอ
แล้วทำไม
ออม
เออเอาละเอาละเอาละ ยายมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อน พี่ออมเย็นเนี้ยตลาดนัดเขามีงานแอบยายไปเที่ยวกันเปล่า
เอาซี่กีตาร์ว่าแต่แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยว
ยายเขาเพิ่งไปขายขวดพลาสติกมาน่าจะได้เกือบสองร้อยแล้วมั้ง
หุยแล้วคิดว่าขอยายดีๆแล้วยายเขาจะให้เหรอ
ใครบอกล่ะว่าจะขอยายดีๆ กินน้ำก่อน อ่ะยายจะได้ใจเย็นๆ
มันน่าโมโหไหมล่ะกีตาร์
เออเธอนะพี่ออมขอโทษยายเขาสิ
ขอโทษ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกยายไม่มีอะไรก็แค่สลบเฉยๆ
เย้ กีตาร์เร็ว อยู่ไหนเนี่ย
พี่ออมพี่ออมค้นสิ
อยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงกีตาร์
เฮ้ยสองร้อยได้มั้งน่ะโอ้ย เท่าไหร่นะพี่ออม
สิสองร้อยแหละกีตาร์
โอ้ย
อืม
ผู้ใดก็ตามลักทรัพย์ขโมยสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรายิ่งทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของผู้มีพระคุณแล้วล่ะก็บาปกรรมจะตามสนองอย่างสาหัสและเมื่อสิ้นอายุไขจะต้องชดใช้เวรกรรมที่ก่อเป็นเปรตแขนด้วนทุกเวทนาจนกว่าจะหมดเวรสิ้นกรรม
เอ๊ะ
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้
ลมอะไรอ่ะทำไมมันแรงจัง
ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
ตา กีตาร์
โตสูงใหญ่เมื่อสัมบาลา
รถมา
ทรมานอีหล
กีตาร์อย่าทำอะไรแบบนั้นกีตาร์
ี ป่า สัมงูเข้ม
กีตาร์ระวังอย่า
น้อย
อะไรเนี่ย
ฮ่า